งงกับอากาศที่เยอรมันมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ลูกเห็บตกแต่เช้าเลย อากาศก็หนาวมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะแต่งตัว เพราะว่าวันนี้เราสองคนจะไปดูแฮนด์บอลกันค่ะทุกคน และวันนี้จะมีเรื่องเล่าให้คนฟังกันด้วยนะ ว่าเราได้ Gutschein จาก arbeitsamt มาด้วยค่ะสำหรับเรียนภาษาฟรี เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราได้มายังไงค่ะ ช่วงบ่ายอากาศดีขึ้นแล้วค่ะหิมะตกนิดหน่อยแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ซึ่ง stadium ที่เขาเล่นเนี่ยก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่ ก็เดินไปได้เหมือนกันค่ะ น่าจะประมาณ 1 กิโลกว่าๆนี่แหละ ซึ่งเราต้องเดินผ่านในตัวเมืองกันก่อนเนาะ เมืองไลป์ซิกเนี่ยเป็นเมืองที่สวยน่าอยู่นะคะ มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างเลย เดี๋ยวจะรอให้อากาศดีๆ อุ่นขึ้นกว่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปที่น่าสนใจในเมืองนี้ให้ดูกันค่ะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดินไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ stadium ที่เขาเล่นแฮนด์บอลกัน พวกเราสองคนได้ตั๋วฟรีมาจากเพื่อนของสามีนะคะ เราเลยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ วันนี้จะเป็นทีมไลป์ซิกแข่งกันกับแมกเดบวกนะคะ ซึ่งจะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าทีมแมกเดบวกเนี่ยเมืองไลป์ซิกจะอยู่ประมาณระดับกลางนะคะ แต่เมืองนี้เขาจะอยู่ระดับต้นๆเลย เขาจะเล่นเก่งมาก วันนี้คนมาดูกันเยอะเลยค่ะ เห็นเขาบอกว่าประมาณ 6,000 คนเลย ช่วงนี้เขากำลังจะเปิดสนามกันแล้วนะคะ ก็จะมีเชียร์ลีดเดอร์มาเต้นกันด้วย โห เสียงดังคึกคักกันมากๆเลยค่ะทุกคน เขาเริ่มแข่งกันแล้วค่ะทุกคน ไล่บี้กันตลอดเลย ผลัดกันรับผลัดกันเสียกันตลอดเลย จนถึงพักครึ่งค่ะ แต้มเมืองไลป์ซิกตามอยู่1แต้มค่ะ คอยดูพักหลังแล้วกันเนาะ ครึ่งหลังเมืองไลป์ซิกก็สู้สุดใจค่ะ ทั้งที่รู้ว่าเป็นรองของเขาอยู่เยอะเลยนะ แต่ก็สู้กันเต็มที่ และผลสุดท้ายก็พากันดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมืองไลป์ซิกชนะด้วยสกอร์ 33-32 ค่ะทุกคน โห ทุกคนเชียร์กันลั่นสนามเลยดีใจกันมากๆ เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยค่ะ ทั้งที่เราเป็นรองเขาเยอะอยู่มากๆเลยนะ แต่เราก็พลิกมาชนะเขาได้ค่ะ พอเขาแข่งกันเสร็จก็พากันกลับค่ะ โอ้ย เวลาช่างผ่านไปเร็วมากๆเลยดูซิพอออกมาก็มืดแล้วค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราจะทำผัดหมี่โคราชให้สามีทานกันค่ะทุกคนหมี่โคราชนี้จะเป็นแบบซองสำเร็จรูปนะคะเผอิญว่าหลานซื้อมาให้เมื่อตอนที่เขามาเที่ยวที่เยอรมัน เรายังทานกันไม่หมดค่ะ ในซองน่าจะมีซอสแล้วก็เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราต้องเตรียมก็แค่เนื้อที่จะใช้ แล้วก็ถั่วงอกต้นหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะทุกคน ถ้าใครไม่เคยลองนะต้องลองดูค่ะ เดี๋ยวระหว่างที่เราทำผัดหมี่โคราชไปเราจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเราติดต่อคอร์สเรียนฟรีจาก Agentur für Arbeit ได้อย่างไร คือเนื่องจากเราไปลงทะเบียน Arbeit suchen มานะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะนัดที่จะโทรคุยกับเราค่ะ ในวันที่เจ้าหน้าที่เขาโทรมานะ เขาก็จะถามประวัติเกี่ยวกับเราเล็กน้อย แล้วก็ถามว่าเราอยากทำงานอะไรยังไง เราก็บอกว่าก็อยากหางานที่ใช้ภาษา เพราะว่าอยากพัฒนาทางด้านภาษา เจ้าหน้าที่เขาก็บอกเอ้าเธอก็พูดได้อยู่นะ เขาคิดว่าเออเราก็สื่อสารได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอเค แล้วจะเรียนอะไรต่อจะเรียน C1 หรออะไรเงี้ยเราบอกว่าเราไม่อยากเรียนถึง C1 หรอกเราแค่อยากอาจจะแบบเรียน B2 อีกรอบนึง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้ไปสอบ Einstufungtest ว่าเราอยู่ระดับไหน จากนั้นก็ให้ส่งอีเมล แล้วค่อยคุยกันอีกที เราก็ไปสอบมาแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ผลสอบมาแล้ว ผลสอบ Einstufungtest เราก็ได้ B2 มาเหมือนเดิม เราก็ส่งอีเมลไปหาเจ้าหน้าที่เขาค่ะ เจ้าหน้าที่เขาก็โทรมาอีกรอบ เขาก็โทรโอเคเขาได้รับอีเมลแล้ว เดี๋ยวเขาจะส่งเอกสารมาให้เราเพื่อไปยื่นที่โรงเรียนภาษาค่ะ เราก็โอ้ดีใจ ตอนนี้เราได้เอกสารมาแล้วค่ะ ดีใจมากๆ พอได้เอกสารมาแล้วเราก็หาที่เรียนอยู่นะตอนนี้ก็กำลังส่งอีเมล 2-3 โรงเรียนดูค่ะว่าโรงเรียนไหนที่เขามีที่ว่างสำหรับเรา ถ้าได้ที่เรียนยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ จะว่าไปเราก็ดีใจมากๆนะ ที่ได้ใบเรียนฟรีมาจาก arbeitsamt ครั้งนี้เนาะเพราะเราจะได้เรียน B2 อีกรอบหนึ่งเป็นการทบทวนไปอีกรอบเนาะใครอยากได้คอร์สเรียนภาษาฟรีนะคะ ก็ลองติดต่อ Agentur für Arbeit ในเมืองที่เราอยู่ดูนะคะ อาจจะฟลุกเจอเจ้าหน้าที่ใจดี และได้เรียนฟรีเหมือนเราก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ ส่วนผัดหมี่โคราชของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เราใช้ถั่วงอกแบบนี้บ่อยนะคะ เพราะว่าสะดวกเราก็จะใส่ถั่วงอกนี้ตอนสุดท้ายเลยค่ะ คลุกนิดหน่อยก็ปิดไฟได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะผัดหมี่โคราช พร้อมทานแล้วจ้า หอมมากๆแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่ายี่ห้อนี้อร่อยสุดๆ ยังไงก็ไปลองทานดูนะคะ แนะนำเลยจ้า